เข้าสู่ช่วงเกมกันแล้วค่ะ เรามาเฉลยเกมจากครั้งที่แล้วกันก่อนเลยค่ะ
ซึ่งเกมแรกนะครับจาก True Vision Club ครับเกี่ยวกับภาพยนตร์แอนิเมชันที่ต้องบอกเลยว่าเจ๋งและยิ่งใหญ่จริงๆครับผม
ใหญ่สิคะ
ใช่ครับกับชื่อเรื่องยักษ์นั่นเอง
ค่ะ และท่านที่ได้รับบัตรชมภาพยนตร์เรื่องนี้ในรอบพิเศษมีรายชื่อดังต่อไปนี้เลยค่ะ
ต่อไปนี้ครับ ทั้ง 5 ท่านนะครับจะได้รับบัตรชมภาพยนตร์ท่านละ 2 ใบ
ค่ะ
ก็ต้องขอขอบคุณ True Vision Club ด้วยครับ
ค่ะเฉลยเกมต่อมากันเลยดีกว่านะคะ
อืม
เป็นของรางวัลคราวนี้เป็น DVD เรื่องรักสุดทีนั่นเองค่ะ ที่นายเอกถึงใจเนี่ยเขาได้ปิ๊งรักกับสาวมิ้งถึง 3 ครั้ง
อืม
ในเวลา 48 ชั่วโมงนั่นเองนะคะ ใครที่ตอบถูกเรามาดูรายชื่อกันเลยค่ะ ยินดีกับทั้ง 6 ท่านด้วยค่ะ ที่จะได้รับ DVD เรื่องรักสุดทีนไปชมกันเลยนะคะ
อืม
ขอขอบคุณ Happy Home Entertainment ด้วยค่ะสำหรับของรางวัล
เรามาเฉลยเกมกันต่อไปเลยนะครับผมซึ่งเป็นเกมจากโรงภาพยนตร์
ค่ะ
Major Cineplex และ EGV กับคำถามที่ว่านิตยสารแจกฟรีสำหรับสมาชิก M Generation มีชื่อว่าอะไร
ค่ะ
ง่ายมากๆเลยนะครับคำตอบก็คือ Fast Magazine ครับเราไปดูรายชื่อผู้ที่ตอบถูกกันเลยครับ
เราจะรีบจัดส่งบัตรชมภาพยนตร์ไปให้ถึงบ้านเลยนะคะ
อืม
รอรับกันได้เลยค่ะ ก็ต้องขอขอบคุณโรงภาพยนตร์ Major Cineplex และ EGV ด้วยค่ะสำหรับของรางวัล
เฉลยหมดแล้วนะครับเอาเป็นว่าเรามาเข้าสู่เกมในช่วงสัปดาห์นี้ดีกว่าครับ
ค่ะ ค่ะ
วันนี้นะครับมีเกมจากภาพยนตร์น่ารักน่ารักครับที่เรียกว่าเป็นอภิมหากาพย์ภาพยนตร์แอนิเมชันกันเลยกับเรื่องยักษ์นั่นเองครับผมซึ่งงานนี้ยักษ์ใหญ่จริงๆนะครับเพราะว่าทุ่มทุนสร้างไปกว่า100ล้านบาทครับ
โอ้ซึ่งเป็นการร่วมทุนสร้างนะคะของสหมงคลฟิล์ม บ้านอิทธิฤทธิ์ซุปเปอร์จิ๋วและ Workpoint Pictures นั่นเองค่ะ ภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะดำเนินการสร้างโดยพี่จิกประภาสชนสรานนท์คนนี้เรียกว่าเก่งรอบด้านจริงๆนะคะ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นด้านของรายการแต่งเพลงสร้างภาพยนตร์การ์ตูนอีกด้วยค่ะ
อืม และที่สำคัญนะครับเขาบอกมาว่าได้รับแรงบันดาลใจครับผมจากตัวละครคลาสสิกในมหากาพย์รามายณะหนุมาน
ค่ะ
ทศกัณฐ์นะครับและอีกมากมายเลยครับภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับให้เสียงพากย์ครับผมโดยนักแสดงที่เรียกได้ว่าคัดสรรมาแล้วก็มีคุณภาพมากมายเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นคุณสันติสุขพรหมศิรินะครับคุณเกียรติศักดิ์อุดมนาคเด็กหญิงชนินาถนะครับสิริสวัสดิ์นะครับแล้วก็คุณตั๊กบริบูรณ์จันเรืองนี่
ค่ะ หาแน่นอนหาแน่นอนค่ะ
หาแน่นอนครับและอีกมากมายเลยนะครับผม
ค่ะ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้นเรามาดูพร้อมๆกันเลยค่ะ
คุณยักษ์โอ้ไม่น่าเชื่อ โอ้ ต่อไปนี้ฉันจะรวยแล้วรวย
เรื่องราวเกิดขึ้นหลังจากสงครามอันยิ่งใหญ่ระหว่างหุ่นกระป๋องฝ่ายราม และหุ่นยักษ์ฝ่ายทศกัณฐ์ที่จบลงแบบล้างเผ่าพันธุ์ ปล่อยทิ้งให้สนามรบนั้นกลายเป็นเพียงสุสานซากเศษโลหะ และเป็นขุมทรัพย์ให้กับบรรดาหุ่นค้าของเก่า และแล้วเรื่องราวมิตรภาพและการเดินทางผจญภัยของเจ้าหุ่นยนต์สองตัวที่ต่างขั้วกันก็ได้เริ่มขึ้น เจ้าหุ่นใหญ่ยักษ์สมดังชื่อนักเขียว ที่ดูน่าเกรงขามกับเจ้าเผือก หุ่นกระป๋องตัวเล็กที่ดูไร้ราคา แต่กลับกลายเป็นว่าเจ้าหุ่นทั้งสองตัวต่างตื่นขึ้นมาจากการขุดขึ้น พร้อมกับสภาวะหน่วยความจำเสื่อม แถมยังมีโซ่พิเศษที่ตัดเท่าไหร่ก็ไม่ขาด ผูกล่ามติดกัน และร่วมผจญภัยไปด้วยกันอย่างไม่มีทางเลือก ที่แรกดูเผินๆต่างฝ่ายต่างเป็นส่วนเกินของกันและกัน แต่ตลอดการเดินทางนั้นกลับมีเรื่องราวมากมายเกิดขึ้นทำให้ทั้งคู่นั้นกลายเป็นฮีโร่โดยที่ไม่รู้ตัว จนวันหนึ่ง พวกเขาพร้อมที่จะเป็นเพื่อนสนิทกันด้วยความเต็มใจ กลับเป็นวันที่รู้ว่าที่แท้จริงแล้วตัวตนของพวกเขาคือใคร หน้าที่และภารกิจที่ได้รับมอบหมายนั้นจะต้องดำเนินต่อไปทำให้ต้องเลือกระหว่างมิตรภาพกับหน้าที่ว่าสิ่งใดจะสำคัญกว่ากัน
ข้าก็หยุดแล้วนี่ไง เราเป็นเพื่อนกันแล้ว จะทำลายกันอีกทำไม จะลบกันไปอีกกี่ชาติ
ดูแล้วน่ารักจริงๆเลยนะครับพี่มีน
น่ารักมากๆเลยเลยค่ะน้องเมียนเดี๋ยวนี้เล่นใหญ่สมชื่อเรื่องยักษ์เลยนะคะน่ารักมากค่ะ
อืม <laughs> ใช่ครับ ครับผมซึ่งบอกได้เลยว่าจะต้องเหมาะกับทุกเพศทุกวัยแน่นอนครับผมและก็ต้องขอบอกนะครับว่าผลงานและฝีมือของคนไทยเนี่ยไม่ยิ่งหย่อนไปกว่าระดับสากลหรือระดับฮอลลีวูดแน่นอนครับ
ค่ะ ค่ะมาที่คำถามกันเลยดีกว่าค่ะคำถามถามว่าเจ้าหุ่นทั้งสองตัวนี้ตื่นขึ้นมาพร้อมกับสภาวะอะไร
อืม
ระหว่างกอไก่ความจำสั้นหรือขอไข่ความจำเสื่อมค่ะ
ขอขอบคุณสหมงคลฟิล์มอินเตอร์เนชั่นแนลด้วยครับ ถ้าทราบแล้วนะครับ ส่งคำตอบพร้อมชื่อที่อยู่และเบอร์ติดต่อกลับมาได้ที่รายการ The Guide True Vision เลขที่ 118/1 อาคารทิปโก้ ชั้น 10 ถนนพระราม 6 แขวงสำเสนใน เขตพญาไทกรุงเทพ 10400 หรือง่ายเลยครับ แอดมาเลยที่ theguide@truecorp.co.th ครับ
ค่ะอย่าลืมนะคะมีสิทธิพิเศษดีๆที่ทาง True Vision Club นั้นนำมามอบให้กับสมาชิกนะคะรวมถึงภาพยนตร์ดีๆที่จะได้ชมกันก่อนใครอย่าลืมร่วมสนุกกันทาง
อืม
SMS นะคะ
ครับผมไปร่วมสนุกกันแล้วอย่าลืมเปิด True Vision ดูตลอดทั้งวันก็ได้เพื่อผ่อนคลายและที่สำคัญนะครับจะได้ใช้เวลากับครอบครัวด้วยครับ
ค่ะช่วงนี้ฝนตกทุกวันเลยนะคะอย่างหนึ่งที่ยังไม่เปลี่ยนแปลงเป็นห่วงเรื่องของความปลอดภัยค่ะเห็นกันเยอะเลยนะคะบนท้องถนนจะมีการเฉี่ยวชนรถกันขึ้นขับไปไหนก็ระมัดระวังกันด้วยหลีกเลี่ยงแอ่งน้ำหรือว่าทางที่เป็นหลุมเป็นบ่อด้วยนะคะ
อืม อืม ใช่ครับ
วันนี้ก็หมดเวลาของรายการ The Guide และเราทั้งสองคนแล้วค่ะพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ